ต้นเข็มต้นนี้เนี่ยปลูกมาประมาณสองปีกว่านะปลูกเอาไว้เอาดอกไปไหว้พระพอปลูกมาระยะหนึ่งเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นเข็มคือต้นเข็มต้นนี้อยู่ในสภาพของการขาดปุ๋ยที่รุนแรงสังเกตได้จากใบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยไปเนี่ยต้นเข็มต้นนี้เนี่ยจะไม่มีการเจริญเติบโตหรือ นะมีการเจริญเติบโตที่ช้ามาก แล้วการออกดอกก็จะไม่สวย ดอกจะเล็ก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะเอาต้นเข็มต้นนี้ไว้เนี่ยเราต้องทำการแก้ไขโดยการปรับดินใหม่ เดี๋ยวไปดูสภาพดินนิดหนึ่ง สภาพดินที่เห็นเนี่ยจะเป็นลักษณะดินเหนียวแข็ง ทึบเพราะฉะนั้นอากาศไม่จะไม่โปร่งเวลาความชื้นน้อยเนี่ยก็จะกลายเป็นดินเหนียวที่แข็งถ้าเราจะเอาต้นเข็มต้นนี้ไว้ และต้องการให้มันเจริญเติบโตได้ดีออกดอกได้ดีเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเดี๋ยวผมจะต้องทำการพรวนดินใหม่ดินอาจจะเยอะเกินไปเดี๋ยวจะเอาดินบางส่วนออก นะเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกผสมกับดินใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หลังจากนั้นแล้วจะฉีดปุ๋ยทางใบช่วย เพราะปุ๋ยทางใบเปรียบเสมือนอาหารจานด่วนพืชจะได้รับอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เวลากี่วันถึงจะ ฟื้นต้นเข็มต้นนี้ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ ดูสดชื่นงดงามแล้วก็ออกดอกได้สวยงามเหมือนเดิม